นะ
มันไม่ได้ขายนาน
วันนี้มาร้าน วันนี้มาร้านเปิดใหม่เนาะ
เอาวันนี้เปิดเปิดวันแรกเหรอ
เปิดวันแรก
หลังจาก หลังจากที่หยุดมานาน
เออ แต่ว่ามากินอาหารป่านะวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเราง่ายๆก่อน วันแรกอุ่นๆหน่อย อืม
ทำไมเหรอ
ไม่ใช่ไอ้ เก้งอ่ะมันเอามาไม่ไหวพี่
เออราคามันสูงใช่ไหมล่ะ
โลนึงกับห้าร้อย
ไปเอาที่ไหนยังไง
เออ
ก็แมคโครอะพี่
อ๋อ
เมื่อวานไปดูแมคโคร
อ๋อมันมีอาหารป่าขายหมดเลยใช่ไหมแมคโครอะ
อ่ามาครับท่านผู้ชม
ไม่เรามาขายอย่างน้อยจานนึงต้องร้อยห้าสิบขั้นต่ำ
เออ
อืมอืม
อ่ะพี่กบมา
ใช่มันต้อง
ไม่เอา
มื้อเที่ยงนะครับ ร้าน ชื่อร้านอะไรนะอ๊อฟ
จะลงรีวิว
น้ำหวานน้ำหวานอาหารป่า
ร้านน้ำหวานอาหารป่า ร้านน้องอ๊อฟนะครับนะกินข้าวกันก่อน นะครับกินข้าวนะ อืมเห็นหอมเลย อืม เออ อืม ทำเนี่ย พี่กบกินปลาไหลไหม
ไม่กิน
อืม
ฮะ เอามาแล้วเอามาแล้ว
เขาจะทำขายเท่าไหร่ชุดหนึ่งอ่ะ
ฮะ อันไหนพี่
โต๊ะอะ เก้าอี้อะ ประมาณเท่าไหร่
ไม่ผมทำเนี่ยโต๊ะเฉพาะโต๊ะอย่างเดียวอะ
อืม
ได้เจ็ดร้อย
อืม
เพราะเหล็ก เหล็กเหล็กก็ไปสามร้อยกว่าบาทแล้วเฉพาะเหล็กอะเหล็กสามสองเส้นไงใช้ประมาณสองเส้น
อืม อืม
สามร้อยกว่าบาท
อืม
แต่ผมขอผมเอาค่าไม้คิดค่าไม้แค่แผ่นละห้าสิบบาทไง
อืม
เออ
แล้วค่าสี
อันนี้เหรอ
อ่าเนี่ย
ทำเองหมดเลยเอามา
ใช่เนี่ยผมตอนมาถามซื้อผมขายไปตัวเจ็ดร้อย
อืม
เฉพาะโต๊ะอย่างเดียวนะไม่มีเก้าอี้ อันนี้อันนี้เก้าอี้ผมลองทำดูเนี่ยอันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยจุดจะ ทำดูทำไปสี่ตัวไงลองทำดูเล่นๆเดี๋ยวกำลังถ้าเกิดว่างๆจะทำแบบ
อืม
ยื่นนะพี่ยื่นออกมาเนี่ยมีพนักพิงไง
อืม
ให้มีที่พิง เพราะอย่างเงี้ยนั่งนั่งไม่มานั่ง
เนี่ยเพิ่ง เคยเห็นออฟทำโต๊ะทำเก้าอี้เมื่อก่อนเดี๋ยวลุยเรื่องเครื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเดียว
ทำหมด
อืม
เครื่องเสียงเลยโอ้โห ไม่ไหวแล้วตอนนี้ยกของแทบไม่ไหวเลยตอนนี้ผมอะปวดหลัง
อืม
ต้องหาเด็ก
ก็เนี่ยจะไม่ได้ไปเก็บเวทีเลยเนี่ยปวดหลังมาเมื่อเมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผมบอกอะ
อืม
บอกพี่ดาวว่าเดี๋ยวสักวันสองวันก็พี่จะไปเก็บให้
ถ้าปวดหลังเนี่ยแบบโอ้โหถ้ายกของเนี่ยไปเลยนะ
ใช่
ต้องหาคนช่วย
เมื่อวานนี้กะว่าเออของเครื่องครัวอะไรเขาก็มีครบเนาะไปซื้อรอบไปหมื่นกว่าบาทแต่ซื้อแค่ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม
คือของเข้าร้านนะ
ซื้อของเข้าร้าน
หมดไปหมื่นกว่าบาทงง
โน่นนี่จุกจิ๊ก
เออมันจุกจิกไง
อืม นี่แหละร้านใหม่ก็จะอย่างเงี้ยอืม
ขนาดของมันมีครบหมดแล้วดีไม่ซื้อพวกถ้วยจานเลยนะถ้าเกิดถ้วยจานอีกโอ้โห
อืม
ดีเก่ามันมีเหลือไง ตกอีกแล้วฝน
อืม
ตกจริงๆนะ
ถึงวันไหน ถึงวันไหนไม่รู้น่ะ อืมอร่อย